โตโยต้ารีโว่เข้าใหม่วันนี้ลดราคาไปเลย 30,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาท จะสวยแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องก๊าดนะคะ วันนี้ก๊าดพารีโว่หน้าหล่อนะคะ มาให้ลูกค้าได้อัปเดตกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เข้ามาใหม่ๆสดๆเลย ราคาปกติเราขาย 429,000 บาทสำหรับคลิปนี้นะคะก๊าดลดราคาให้เลย 30,000 บาท ราคาเหลือเพียง 399,000 บาท ค่างวดเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรมาบ้าง สำหรับคันนี้ก็เป็นตัวหน้าหล่อหลายคนอาจสงสัยรถปี 16คันนี้จะเป็นปี 16 นะคะทำไมเป็นหน้าปี 18 คันนี้เราทำให้ใหม่นะคะ เป็นโฉมหน้าหล่อปี 18 เลยนะคะ ก็จะมีเป็นโฉมล็อกโค มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ไฟก็จะเป็นไฟเดิมโรงงานเลย สำหรับตัวล้อกระทะลูกค้าไม่ต้องตกใจ คันไหนที่ อยากได้เป็นล้อเดิมแบบนี้ก็มีฝาครอบให้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้เป็นล้อแม็กมีเวลที่เลือกได้เลยนะคะ แถมให้ในส่วนของตัวรอบๆข้างก็จะเป็นสีเดิมมาเลยนะคะ สีขาวล้วน ด้านหลังก็ไฟท้ายเดิมๆนะคะ หลายคนอาจสงสัย ไฟท้ายทำไมไม่เหมือนกัน ไม่ได้เปลี่ยนผิดนะคะ ช่างไม่ได้เปลี่ยนผิดแต่ว่าด้วยเป็นตัวรุ่นของมันนะคะ มีไฟถอยกับไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหลังมีให้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ใครได้ไป เดี๋ยวเราไปดูภายในต่อค่ะ สำหรับภายในคันนี้จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ไม่เพียงแค่ 69,000 โล พวงมาลัย power 4 ก้าน หน้าจอเป็นจอทัชสกรีน เป็นหน้าจอ Android นะคะ เจ้าของเก่าทำมา อาจจะมีร่องรอยนิดนึงนะคะ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ ปรับเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วฟรีนะคะ ลูกค้า แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ สำหรับส่วนเบาะแคปด้านหลังนะคะ จะเป็นเบาะหนัง สีดำตัดแดงมีด้ายแดงด้วย แล้วก็ราคาไม่ได้โกหกนะคะ เดิม 429,000 ซื้อกับก๊าดวันนี้ 399,000 บาท ค่างวดเริ่มต้นเพียง 5,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องค่ะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ เดิมๆเลย 4 สูบ 16 วาล์ว 2,400 ซีซี ใช้เชื้อเพลิงดีเซล คันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นระบบเบรก ABS นะคะ ระบบเบรกกระชั้นชิดเนาะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า แล้วก็ก่อนส่งมอบมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวแบตเตอรี่ ยาง ฟิล์มเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 2 ปี ใครที่สนใจอยากเข้ามาดูจับจองหรือลองขับ คอมเมนต์เบอร์โทรเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรีโวหน้าหล่อคันนี้ อย่างที่ก๊าดแจ้งลดราคาไปแล้ว 30,000 ราคาเหลือเพียง 399,000 บาท คันนี้เป็นเครื่อง 2,400 ซีซี รถปี 2016 พศ 59 นะคะ ราคาค่างวดผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้น ออกได้ทุกอาชีพ ออกรถฟรีดาวน์ใครที่อยากจับจองอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในตัวจังหวัดอุบล จองเพียง 99 บาทนะคะ เช็คเครดิตใช้บัตรประชาชนใบเดียวมีบริการจัดส่งทั่วไทยแล้วก็ทำสัญญาให้ทั่วไทย ใครที่สนใจติดต่อหาก๊าดได้เลยที่เบอร์โทร 093-104-2091 สำหรับวันนี้ก๊าดต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามว่าคลิปต่อไปก๊าดจะมารีวิวคันไหนให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ